กับสบายดีพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ยข้าวเที่ยงตอนสองโมงพี่น้องเอ้ย มีเมนู ตำบักหุ่งเสร็จตีนไก่พี่น้อง ปี้งหมู กินข้าวอยู่เที่ยงนา
เดี๋ยวมันก็จะสิไปลม
น้องเดือนจะสิเป็นลม
สบายดีพี่น้อง
กราบสบายดีพี่น้อง
แม่น้องเดือนขออนุญาตตั้งกล้องก่อนพี่น้องจะข้าว มากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องเอ้ย
กินอยู่หน้ามื้อแรกพี่น้องเอ้ย
ตั้งกล้องก็ยาก
เอาลูกอ่ะ
กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้อง ปี้งหมู ลืมพักนั่งเลย เจ๊ด้วยกัน ตำจะตีนไก่พี่น้องเลย
เป็นไงลูกแสบบ่ มาให้แม่ดูลูกเด้อ มาให้แม่เด้อ อย่าไปนานลูก
หากันแล้วพี่น้องเอ้ย
เฮ้ยมาขึ้นไหม เพื่อนเพื่อน
อืมไปอ่ะ
อืม
ไปกินอยู่ไหนเด้อ
แต่มันเย็นพี่น้องเอ้ยอยู่หน้านี่เนาะ
แม่น ลมจนหนาว จะฝนจะตกเธอไปจากเหมือน ก็สมคึม
ฝนตกก็ช่วยแล้วเฮา
ตอนหวานก้าบริไทยเบิ่งพี่น้องเลยพอน้องเดือนกับไทยแม่น้องเดือนกับหวาน ขากล่องลืมถือออกมา ไปเบิ่งช่องอัน บ่าวเพ่งนะพี่น้อง
ของโปรดพี่น้อง
น้ำมันหมู
น้ำมันหมูล้วนๆกับหนังนะมันกับหนัง
ปีกหนังหมูจนเย็น
มันเหาะแล้วมัน หมูก็ได้ ถ้าจะไปหว่านเขาพี่น้องเอ้ย มันหว่านจะไม่แข็ง เป็นอะไรกันยังพงดงๆเนี่ย บนนู่นนะ
ไหนนะ
อืม
นับบ่พอ
อยู่หน้ามันก็กลับเหมือนกัน ผมก็จกมันบ่จับดิน
อืมกิโลดิบพี่น้องเลย
อืมอืม
ดิบลูกดิบ
เอาไปเบิ่งอยู่ไหนไป
อุ้ยมันยังนี่อุ้ย ยากจะมันจะครบนี่ลูกเบิ้ง มันจะครบนี่ เข้ม มันครบมันครบนี่มันหัวมันนี่ดิบนี่ครบ เบิ้งไปเอาน่ะไปผมไปเหมือนเดือนเด้อ เดือนเอาอหยัง
อันนั้นมีอะไรนะ
เห็นตีนกับจักบาทพี่น้องเอ้ย ขึ้นมาเมื่อเห็นตีน มาเห็นมาเห็นขึ้นมาดอก
มันหยาบหยาบปะ
มันยับกะ เมื่อ
อ้าวเมื่อยแขนมันตีนมันนะ
อืม อยากกัดกินกัดกินลูก
อืม
แหนแหนเอง
เปื่อยผักอยู่
เอาไปเบิ่งได้ปะลูก
บายทางเดียวเนาะ เอา วิทย์โกก็ว่าสิมีหยังเนาะ
อืมอากาศดีน่าพี่น้องอากาศดีดี ลมพัดวงวง
เดี๋ยวมวยผมก็บ่เห็นนี่ นอน
เนี่ย
อืม
เป็นเท้าลูกเพิ่น
อากาศดี อืม
นั่นนี่แหละพี่น้องเอ้ยแม่น้องเดือนจะยองมาอยู่ไฮอยู่หน้านะ อ๋อมานอนหน้า นี่อากาศดี กลางคืนก็บ่เปลืองพื้นเปลืองไฟ ลมพัดวงวง
แล้วปั๊บมันอัน ลมพัดกลางคืน มันเอาก็เต้นบอกค่ะ
ตอนมันเอากับเต็มอยู่แล้วออกเลย
เมืองพัน
เอานี่ น่าอยู่ตัวเลยนะ
โอ้ยลงแล้ว
อากาศดีแห้งเลยเนาะ
นี่กูเมื่อจ้าก็ไปออกมา
บาดนะฮ้อนฮ้อน ลมบอกเขาจ้ะ
มันมีแต่กอไผ่
ลมมันเขาบ่ฮอด
กอไผ่บัง ลมมันแห้ง เพิ่นเท่านี้ มันเป็นหยัง กอไผ่มันบังมาเบิด ลมค่อยๆนี่ห่อนเอา
อืมเมื่อนี่ก็ต้องล้มเหมือนนี้นั่นแหละ
จากเมืองบาทมันคือให้ไม่ลม
ล้มอยู่ไหน เอากับเมืองเพชรนี่
สำคัญกับอันเมื่อไปตึกซุกมือน่ะ มันน่ะหวยน่ะสงัดค่ะปะนะฮ้อน พอลงหอดคลองโหลดเจ็บปวดหนา ไม่ถือมาจัก ไม่บ่ถังบอลบังค่ะทุกทาง ลมดูอยู่รอ
อยู่คลองมาล้มอยู่ได้นอนก็คือปี
อืม นี่หัวธรรมดานะ
ตัดลมมันแม่จะเข้าเลยแล้ว
อืมแต่มันมีบทบังเนาะ
แม่
อืม กลืนกลางลงไปเลยพี่น้องโอ้โหจุกว่า
ลมที่ปะเผา
เอากลืนกลางลงไปเลย
เหรอ
รู้สึกว่าแจ๊ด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 เลย
เมื่อพ่อไปหาหมอเลยไปหรอ
อืม
จังหวะ ฮะ
แบะ
ตาย
งง
แบะอย่าป้าเอาสวดกัน
ตัวตื่นเลยนะเอาแล้วมั้ย
นั่นเนี่ยคือหัวลงดอกแบะ
แบะเสียงดาวป่ะ อืมมันนั่งลูก
แบะทำยังไงหลิบบ้าง
หืม
เห็น
งัว มันหลายให้งัวครับ มากินได้มาค้ามมาเคยมากิน
ผัดหัวมันก็ได้อบเปื่อยเลยเนาะ
ขอไปพี่น้องเลย
อบเปื่อยแบบเขากิน
อืม เออ มากินเพื่อ
ของเดือนก็ถอยออกถอยออก
ยังลูก
จนบ่เห็นคนในผ้าขาวพี่น้องเลย
มันยังไปมันยังอะไรลูก อืม นุ่งอ่ะ
อืม
ยังเขานี่
มามาพี่น้องเอ้ย นั่นก็นาให้นาหน้านะพี่น้องเอ้ยออกมาอยู่หน้าไปนะ อืม
บ้านนี้ก็เช่นแต่บรรยากาศทงไห่ทงหน้าเนาะพี่น้อง อวยผ้าไปทางด้านนะพี่น้องเลย หากะวานกาแล้ว
อืม
อิหยัง
เกินน้องได้เห็ดของ
บรรยากาศทงไห่ทงหน้าอากาศดีดีลมพัดวงวงพี่น้องเอ้ย คลิปในกระดาษและปะลุงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามส่องน้องเดือนเนาะผิดพลาดประการใดกะกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุขคน พบกันใหม่คลิปหน้ากราบสบายดี